สวัสดีครับ วันนี้พบกับ IT ง่ายสไตล์ครูบอมนะครับ วันนี้ก็มีเว็บไซต์ดีๆนะครับ แล้วก็มีความรู้ดีๆนะครับ มาแชร์ให้กับคุณครูนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ ก็คือเว็บไซต์ educandy.com นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการสร้างเกมนะครับ เพื่อที่ให้ผู้เรียนได้เรียนนะครับ ได้เล่นนะครับ แล้วก็ได้ความรู้นะครับ เหมาะกับห้องเรียนออนไลน์ในยุค 4.0 มากเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่เว็บไซต์ educandy.com นะครับ แล้วก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็คือ sign in นะครับ sign in กดไปที่ sign in ก่อน เพื่อที่จะไปลงทะเบียนนะครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ ให้ไปที่ register นะครับ ก็คือลงทะเบียนนะครับ หน้านี้ก็คือหน้าลงทะเบียนหรือว่าหน้า register นะครับ ก็กรอก username ไปนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลนะครับ อีเมลนะครับ จากนั้นระบบจะบอกว่า create your free Educandy นะครับ account เขาจะสร้าง account แล้วก็จะส่งการลงทะเบียนนะครับ ส่งลิงก์นะครับ ไปที่อีเมลให้เราไป confirm อีเมลนะครับ แล้วก็กด register เลยนะครับ ระบบบอกว่า registration complete นะครับ please check your email นะครับ เราไปเช็คอีเมลเรานะครับ มาที่อีเมลนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้ว Educandy นะครับ แล้วก็กดเข้ามาปุ๊บ To set your password นะครับ visit the following address นะครับ ก็คือเขาให้กดที่ลิงก์นะครับ เพื่อเราที่จะไป reset password นะครับอันนี้คือ password ที่ Educandy นะครับ สร้างให้เรานะครับ เขา generate ขึ้นมาให้เรา เราก็มา reset ใหม่นะครับ เป็น password ของเราเองนะครับ จากนั้นก็กด confirm use of weak นะครับ password นะครับ confirm แล้วก็ reset password เลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ your password has been reset นะครับ แล้วก็ log in นะครับ log in เข้าไปใน Educandy เลยเราก็มาใส่ user เมื่อกี้นะครับ ที่เราตั้งขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ใส่ password login นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ Register หรือว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้า Educandy นะครับก็จะมีเกมให้เราสร้างนะครับอยู่ 3 หมวดหมู่หลักๆนะครับ Words นะครับ Words ก็จะเป็นการเรียงคำศัพท์นะครับ เหมือนคล้ายๆกับ Bingo นะครับ Matching นะครับ Matching อันนี้ก็คือจะเป็นการจับคู่นะครับ แล้วก็ quiz question นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำ quiz question จะเป็นลักษณะคล้ายๆ ข้อสอบนะครับ เป็น choice นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ Your activity name นะครับ ตั้งชื่อข้อสอบของเรานะครับ ผมจะตั้งเป็นแรงลับนะครับ เรื่องแรงลับ แล้วก็กด create พอมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าสร้างข้อสอบนะครับ หรือว่าสร้างเกมของเรานี่แหละครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาที่ add text add text อันนี้ก็คือ question ก็คือคำถามนะครับ เราจะเพิ่มเป็นข้อความเป็นรูปภาพนะครับ เป็นเสียงนะครับ ได้หมดนะครับแต่เดี๋ยวผม add เป็น text แล้วกันเป็นข้อความนะครับ Question ก็คือคำถามนะครับคำถามอันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับคำถามปุ๊บต่อมา answer answer ก็คือคำตอบนะครับ หรือว่าเฉลยนะครับ เฉลย เราก็เอาเฉลยมาใส่เลยนะครับ หลังจากนั้นalternative นะครับ ก็คือ choice แต่ละข้อนะครับ ก็ใส่ choice ไปเลยนะครับ อันนี้คือข้อสอบจริงเลยนะครับเสร็จแล้วกด add question นะครับ เพิ่มคำถามครับเราก็จะได้คำถามมา 1 ข้อนะครับ ระบบก็จะประมวลผลมาแล้วนะครับ current question นะครับ ข้อ 2 นะครับ ทีนี้เราไม่ต้องใส่ข้อก็ได้นะครับ ให้ระบบรันไปเลย ข้อสอบอย่างน้อยต้องมี 3 ข้อนะครับ ข้อสอบอย่างน้อยต้องมี 3 ข้อใส่เฉลยนะครับ answer เสร็จแล้วนะครับข้อ2แล้วก็ add question นะครับ เพิ่มคำถามนะครับ ระบบก็จะประมวลผล ได้ 2 ข้อแล้วนะครับ ข้อต่อมานะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ add text นะครับ add text หรือท่านใดที่สะดวกจะใส่เป็นรูปภาพก็ได้นะครับ เสร็จนะครับ จากนั้นก็ add question นะครับ ข้อสอบมี 3 ข้อนะครับ สมมุติว่าข้อสอบเราเสร็จแล้ว สมมุติว่าเราอยากแก้ไขข้อสอบนะครับ แก้ไขคำถามนะครับ ก็กดที่ดินสอเลยนะครับ กดที่ดินสอปุ๊บ เว็บก็จะทำการให้เรา edit หรือว่าแก้ไขนะครับ พอแก้ไขเสร็จเราก็อัปเดตนะครับ อัปเดต question นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง เว็บนี้นะครับมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ เราสามารถให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชันมา ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่น ส่งลิงก์นะครับ อันนี้คือแชร์นะครับ แชร์เราก็สามารถ Copy ลิงก์นี้นะครับ ส่งให้เด็กนักเรียนในห้องเรียนออนไลน์ นะครับ หรือว่าใน LINE ในเฟซก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปแปะในเว็บไซต์หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ผมเก็บ Copy ลิงก์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับ วางนะครับ วางลิงก์ปุ๊บ สมมุติว่าเราส่งให้นักเรียน นะครับ มาถึงหน้านี้ หน้านี้ก็คือหน้า Play นะครับ ก็จะมีชื่อคนสร้างนะครับ ใครสร้างนะครับ เรื่องอะไรนะครับ มาถึงตรงนี้ก็กด Play เลยนะครับ Play Play นะครับ กดเต็มจอ นะครับ ก็มาปุ๊บ เราก็อ่านโจทย์นะครับ จะจับเวลานะครับ จับเวลาปุ๊บ กด เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีเวลานะครับ เวลาที่เราทำสกอร์นะครับ ขึ้นอยู่กับการเลือกข้อสอบเลือกตอบนะครับ เลือกช้าเลือกเร็ว มีผลต่อสกอร์หรือว่ามีผลต่อคะแนนนะครับ เราก็สามารถส่งให้เด็กได้เล่นนะครับ ก็จะเป็นการ ทำให้เขาเรียนรู้ไปด้วยนะครับ และได้ความสนุกสนานไปด้วยนะครับ ในการเล่นเกมว่าเด็ก วัยนี้นะครับ เป็น วัยที่ต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ ผมคิดว่าเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถ ส่งให้เด็กได้นะครับ เราไปแปะในเว็บไซต์เราก็ได้ หรือว่าเราจะเล่นอีกนะครับ มาเล่นอีกรอบลองดูนะครับ ลองตอบผิดดูนะครับ ผิด ตอบถูกนะครับสกอร์ก็ขึ้นนะครับ เราก็สามารถให้เด็ก แคปหน้าจอนี้นะครับ ส่งให้เราได้ว่าเด็กได้กี่คะแนนกี่คะแนน นะครับ เป็นการ relax นะครับในการเรียนรู้นะครับ ก็ ฝากนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากแชร์นะครับ ถ้า ได้ความรู้จากคลิปนี้นะครับ แล้วสามารถนำไปต่อยอดกับผู้เรียนได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ